สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้กลับมาอีกแล้วนะคะ กับการเขียนตัวอักษรไทย การคัดลายมือเป็นสิ่งสำคัญนะคะ วันนี้นักเรียนเห็นแล้วว่าเราจะคัดตัวอะไร ตัวที่เราจะคัดคือพอพานนะคะ สวยไหมคะ สวยเนาะ เดี๋ยวครูจะสอนว่าวิธีการเขียนพอพานที่ถูกต้องเขียนอย่างไรเรามาดูเบื้องต้นก่อนนะคะ ดูที่ตัวนี้ นักเรียนสังเกตนะคะ วงกลมหัว จากซ้ายไปขวานะคะ ชิดเส้นซ้ายเลยนะ เสร็จแล้ว ลากลงมา ถึงบรรทัดล่างสุด ทะแยงไป1ช่อง ทะแยงขึ้นไป1ช่อง ให้ถึงเส้นบนสุด จำไว้นะคะ เส้นกลางของพอพาน จะมีความสูงเท่ากับ หัวตัวอักษรนะคะ ขึ้นไป1ช่องเสร็จแล้วทะแยงมุมลงมาอีก1ช่อง นะคะ ให้ถึงเส้นล่างสุดแล้วลากขึ้นไป ถึงบรรทัดบนสุดนะคะ เดี๋ยวเราลองไปเขียนกันดูนะ มาลองเขียนกันดูนะคะ ขั้นตอนแรกนักเรียนเห็นแล้วใช่ไหม เส้นริมสุดนะคะ ใน1ช่องใหญ่นะคะ ให้เลือกที่เส้นริมสุดนะ เส้นริมสุดนะคะ หัว ริมซ้ายสุดแล้วก็บนสุดนะคะ เขียนหัวเสร็จแล้วลากลงมา4ส่วน นะถึงช่องล่างสุดนะคะ ถึงช่องล่างสุด ทะแยงมุมขึ้นไปในระหว่าง1ช่องเนี่ยทะแยงมุมขึ้นไปให้ถึงบนสุดเลยนะคะ เห็นไหมถึงบนสุดแล้วคราวนี้ก็ทะแยงมุมลงมาให้ถึงล่างสุดเลยใน1ช่องนะคะ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ลาก เส้นตรงขึ้นไป เห็นไหมคะ ถ้าพอพานที่จะสวยเนี่ยช่องซ้ายระหว่างตรงนี้กับช่องขวาเนี่ยต้องมีความใกล้เคียงกันนะคะเอามาดูใหม่นะคะ อีกรอบหนึ่งเนาะ เขียนวงกลม เขียนหัวตัวอักษรนะคะ ที่ด้านบนสุดซ้ายสุดนะคะ จากนั้นลากเส้นตรงลงมาปึ๊บ ทะแยงขึ้นไป4ส่วนก็คือถึงเส้นบนสุดเลยนะคะ แล้วก็ทะแยงลงมาตรงๆปึ๊บ ถึงล่างสุด เสร็จแล้วก็ลากเส้น ขึ้นไปตรงๆ เสร็จแล้วเห็นไหมคะอีกรอบนึงนะคะ ตัวหนึ่ง เขียนวงกลมเต็มวงนะ หัวตัวอักษรให้เต็มวงกลมๆนะคะ ลากลงมาให้ถึงเส้นบรรทัดล่างสุดนะคะ ทะแยงขึ้นไป1ช่องนะคะ ให้ถึงบนสุดให้เส้นถึงบนสุดนะคะ4ส่วน แล้วทะแยงลงมา4ส่วนเหมือนกันนะคะ1ช่องแล้วก็ ลากยาวขึ้นไปแบบนี้นะคะ นะคะ นักเรียนลองไปฝึกฝนกันดูนะคะ นักเรียนลองดูก่อนที่เราจะ คัดจริงๆเนาะสังเกตนะคะว่าวงกลมหัวอยู่ตรงไหน เส้นลากแบบไหนนะคะเราจะได้ทำไม่ผิดนะคะ สำหรับวันนี้พอพานวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ